สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะฝ้ายช่อง Natcha Channel ค่ะฝ้ายแนะนำให้ทุกคนกดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอที่ฝ้ายจะนำมาแบ่งปันให้กับทุกๆคนที่กดติดตามไว้ค่ะ ส่วนใครที่สนใจจะสมัครเป็นสมาชิกของช่องเพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆมากมายก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ โดยคลิกสมัครที่ตรงนี้ได้เลยค่ะคำว่าสมัครนะคะ ส่วนใครที่อยากจะติดตามคลิปวิดีโอในแต่เรื่องที่น่าสนใจแล้วเราก็คลิกเข้าไปที่ playlist ตรงนี้ได้เลยค่ะ ฝ้ายแยกไว้เป็นหมวดหมู่ชัดเจนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นชอบเรื่องไหนหรือว่าจะดูคลิปในเรื่องอะไรก็สามารถกดดูที่ playlist ของฝ้ายได้เลยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ฝ้ายจะแบ่งปันวิธียื่นอุทธรณ์ในกรณีที่ไม่ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะที่เขาเพิ่งประกาศผลไปไม่นาน เพราะฉะนั้นแนวทางหรือว่าวิธีการยื่นอุทธรณ์จะสามารถทำยังไงได้บ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องทำความเข้าใจสำหรับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดกันสักนิดหนึ่งนะคะ ว่าตอนนี้ทางรัฐเขาได้ประกาศผลการพิจารณาคุณสมบัติออกมาแล้วเรียบร้อย ถ้าใครผ่านก็สามารถไปทำยืนยันตัวตนที่ธนาคารที่รัฐกำหนดเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นออมสินกรุงไทยหรือธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศได้เลย ทั้งสาขาทั่วไปและก็สาขาที่อยู่ในห้างนะคะ ส่วนกรณีผู้ที่ไม่ผ่านคุณสมบัติอยู่ตรงนี้ค่ะ ไม่ผ่านคุณสมบัตินะคะ ก็จะต้องมีแนวทางในการยื่นอุทธรณ์ให้ด้วยค่ะ มีห้วงระยะเวลาในการยื่นอุทธรณ์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันก่อนเลยค่ะ สำหรับการยื่นอุทธรณ์กรณีที่ไม่ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ผู้ที่ลงทะเบียนสามารถยื่นขออุทธรณ์ผลการพิจารณาได้ค่ะ โดยสามารถยื่นได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 1 พฤษภาคมนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่ามีเวลายื่นประมาณสักเกือบ 2 เดือนนั่นเองค่ะ ก็ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าไปจนถึง 5 ทุ่มของทุกวันนะคะ สำหรับแนวทางในการยื่นอุทธรณ์มีเพียงแค่ 2 ช่องทางเท่านั้นนะคะ ก็คือยื่นผ่านทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองค่ะ ช่องทางที่ 2 ในการยื่นอุทธรณ์ก็คือสามารถยื่นผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง 7 หน่วยงานได้ ถ้าหากว่าใครไม่สะดวกยื่นทางออนไลน์นะคะ ทางเว็บไซต์ก็สามารถไปช่องทางนี้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย ธนาคารธกส.
สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัด ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร และศาลาว่าการเมืองพัทยาค่ะ ก็สะดวกที่ไหนใกล้ที่ไหน สะดวกช่องทางไหนก็สามารถไปยื่นอุทธรณ์กันได้เลยนะคะ หลังจากดำเนินการยืนยันการขออุทธรณ์ตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว จะต้อง ดำเนินการขอตรวจสอบและแก้ไขข้อมูลที่หน่วยงานตรวจสอบคุณสมบัติผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาด้วยตนเองนะคะ เพื่อขอปรับปรุงหรือแก้ไขข้อมูลในกรณีที่ข้อมูลไม่ถูกต้องให้ถูกต้องต่อไปนะคะ จากนั้นเขาจะประกาศผลการยื่นอุทธรณ์ในวันที่ 20 มิถุนายนนี้ค่ะ แล้วก็จะเริ่มใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้สำหรับรอบยื่นอุทธรณ์นะคะ ถ้าหากว่าอุทธรณ์แล้วผ่าน ก็สามารถทำยืนยันตัวตนแล้วก็เริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ ส่วนใครที่สะดวกที่จะยื่นผ่านทางออนไลน์หรือว่าทางเว็บไซต์นั้นเดี๋ยวฝ้ายจะแปะลิงก์เอาไว้ใต้คลิปให้เช่นเคยนะคะ สามารถกดตามลิงก์เข้าไปเพื่อไปยื่นอุทธรณ์ได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่สนใจจะสมัครเป็นสมาชิกของช่อง เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆมากมายรอคุณอยู่แล้วล่ะค่ะ สามารถคลิกที่สมัครตรงนี้ได้เลย และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกวิดีโอที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ